นี่ครับท่านผู้ชม ดูเมื่อกี้ที่ว่าดูรูครับเขี่ยโดนตัวแล้วครับ จะขึ้นง่ายหรือเปล่า เนี่ยตัวสวยครับ ดูกันตัวใหญ่หรือเปล่า เขี่ยอย่างเดียวครับมิดขอมันเลยครับเนี่ย ขอ1.80 เมตรนะครับ1.60 เมตรน่าจะ1.60 เมตร พูดผิดครับ1.60 เมตรหรือไม่ก็เมตร 40ครับพูดผิด <laughs> จำไม่ได้โอ้โหหนีบครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ แป๊บนึง ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นมาที่นี้แหละ ก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ โอ้โห แสงมันลงเลยครับนี่ครับผู้ชมขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ปูม่วงครับ โอ้ยต้องเอาเสียมดักเอาขอแย่นะครับคนเดียวมันลำบากมากนะครับ ไหนจะกล้องไหนจะแสง ม่วงครับม่วงตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ ม่วงครับ เห็นหรือเปล่า ปูม่วงครับท่านผู้ชม นี่มันลำบากครับคนเดียว ตัวสวยเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อ